คือ ผมเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในโลกปัจจุบันที่ แต่งโอเปร่าเป็นประจำแล้วก็โอเปร่าที่แต่งเนี่ยได้แสดงในเวทีโลกจริงๆนะครับเพราะจริงๆแล้วงาน คือการจะเรียกว่าเป็นงานแรงบันดาลใจมัน มันคือ อันมันเป็นอาชีพของผมอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมทำผมทำโอเปร่านะครับแต่ว่างานอันนี้เป็นงานพิเศษ เพราะว่าอ่า เป็นการถ่ายทอด พุทธศาสนา ในทางใหม่ซึ่งจริงๆแล้วไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย โอเปร่าที่เกี่ยวกับ พระพุทธเจ้าเนี่ย ยังไม่ค่อยมีคือจริงๆแล้วอาจจะไม่เคยมีเลยก็ได้นะครับจริงๆแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยริชาร์ด วากเนอร์เกือบจะแต่งโอเปร่าเรื่องชีวิตของพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้วที่เยอรมัน แต่ว่า แต่ว่าเขาเปลี่ยนใจและกลายเป็นเรื่องอื่นแทน นะครับจริงๆแล้วเนี่ย คือที่แรกเนี่ยผมเริ่มแต่งโอเปร่าเรื่องนี้เพราะว่า สมาคม สหรัฐอินเดียเนี่ย ได้ขอให้แต่งโอเปร่าเรื่องหนึ่งเพื่อจะแสดงที่ประเทศอเมริกานะครับที่เมืองฮิวสตัน แล้วเขาเขาขออย่างเดียวคือขอให้เป็น โอเปร่าที่เกี่ยวกับอินเดีย นะครับ ผมก็เลย อยากทำเรื่องนี้มานานเพราะว่าการ เอาเรื่องพระเตมีมาทำเป็นโอเปร่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะครับเพราะว่า เราจะทำโอเปร่าได้ยังไงในเมื่อ ตัวละครที่สำคัญที่สุดในเรื่องเนี่ยพูดไม่ได้ เพราะถ้าพูดไม่ได้ก็ต้องร้องยิ่งไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็โอเปร่าเนี่ยเป็นศาสตร์ของการดำเนินเรื่องโดยการร้องเพลง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากทำมาเป็นปีจริงๆแล้ว คือ คืออยากจะหาทางเล่าเรื่องนี้ให้ได้แล้วเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ คนสมัยใหม่เนี่ย จริงๆครอบครัวสมัยใหม่เนี่ยคือเราอาจจะนึกว่ามันไกลจากตัวมากแต่จริงๆแล้วมันไม่ไกลเลยเพราะว่าเพราะไอเดียของเด็กคนหนึ่งที่ ที่เจอปัญหาที่ตอบไม่ได้แล้วก็หนีเข้าไปในโลกภายใน เราสามารถจะดูเรื่องนี้จากมุมมองของคนปัจจุบันครอบครัวปัจจุบันได้เลยจะเห็นว่าเนี่ย เด็กไม่ยอมพูดสักทีถ้าถ้าเป็นสมัย สมัยของเราเนี่ยพ่อแม่ของพระเตมีอาจจะพาไปหาจิตแพทย์ก็ได้คือหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ย การที่เราไม่เข้าใจสิ่งที่เราเขาคิดเนี่ยไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ย ไม่มีไม่มีค่า จริงๆแล้วอาจจะมีค่ายิ่งกว่าที่เราจะเข้าใจได้ นะครับก็ก็อันนี้ก็เป็นคล้ายๆ สิ่งอย่างหนึ่งที่ที่เรื่องนี้พยายามสื่อเหมือนกันนะครับคือว่าสิ่งที่มีค่าในจิตใจมนุษย์เนี่ยอาจจะซ่อนหรือว่า เราอาจจะไม่ไม่สามารถเห็นได้ทันที เพราะพระเตมีเนี่ยเป็นตัวอย่างของ ของคนคนหนึ่งเนี่ยที่มีความเชื่อมั่น ที่แข็งแรงซะจนยอม สามารถต้านทานทุกอย่างอุปสรรคทุกอย่างได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นบทเรียน อันหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับ ไอเดียของพระธรรมราชหรือว่าไอเดียของของ พระเจ้าอยู่หัวที่จะต้องคล้ายๆเป็นผู้แทนของประเทศชาติหรือว่าต้องเป็นวิญญาณของประเทศชาติได้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมีมีอะไรที่มีบทเรียนหลายอย่างที่เอามา เอามุมมองพวกนี้มาคล้ายๆ มาเห็นโลกของคนไทยเราเนี่ย ได้ด้วยนะครับ ผม ปลื้มใจมากนะครับเพราะว่า มีคน สำรองที่นั่งเนี่ยเกินเกินที่นั่งที่มีอยู่ในศูนย์วัฒนธรรม ก็เป็น สิ่งที่ทำให้ผมเข้าใจว่า ว่าประเทศเราเนี่ยมีคนที่สนใจศิลปะแบบนี้ เยอะมาก ถ้าแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะวิ่งมาดูกัน ก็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 หนึ่งเนี่ย การ การถ่ายทอด ความหมาย แบบนี้ในวัน ที่ห้าธันวาเนี่ยเป็น เป็นวิธีหนึ่งที่จะแสดง ความภักดีนะครับ แล้วก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะมาร่วมกัน คล้ายๆ คิดถึงสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราที่สิ่งที่สำคัญที่ไม่ใช่ แบบ ออกไปหากินหรือคือสิ่งที่สำคัญจริงๆเรื่องเช่นความรักความกตัญญูธรรมะอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็หวังว่า หวังว่าเนี่ยจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เรามานั่งด้วยกันแล้วก็มาชมผลงานผลงานอันนี้นะครับ ก็ บอกแต่เพียงว่า ว่า อยากจะให้เห็นความรักที่เรามีเท่านั้นเองครับ